สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำ Sang Chow Bow กันนะคะ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะค่ะ ขิง หั่นทุกอย่างเป็นลูกเต๋านะคะ Sang Chow Bow เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยของชาวจีนค่ะ เนื้อหมูบดก็ประมาณ2 ขีดค่ะ น้ำมันนิดหน่อย นำหัวหอมกระเทียมไปผัดนะคะ ตามด้วยเนื้อหมูบด ตามด้วยขิงค่ะ ซอสพริกนิดหน่อย ซอสถั่วเหลือง ซอสหอยนางรม เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยเหล้า ได้แล้วค่ะ กินกับผักสลัดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม จากสงกรานต์ฟาร์มค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ